สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมานำเสนอวิธีการป้องกันนะคะ หรือวิธีการแก้ปัญหา ไม่ให้ลูกเราหัวแบนหรือว่าหัวไม่เสมอกันนะคะ ถ้าทำตามวิธีนี้ก็จะได้หัวที่สวยกลมนะคะ เหมือนลูกชิ้นเลยค่ะ มาม๊าก้อยใช้วิธีนี้นะคะ จึงทำให้เกงกิมีหัวที่สวยแล้วก็กลมนะคะ รูปร่างดีได้ผลจริงๆค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันนะคะ สาเหตุของเด็กที่หัวแบนหรือหัวเบี้ยวก็จะเกิดจากการนอนท่าเดียวนานๆนะคะ ไม่มีการปรับเปลี่ยนท่า จึงทำให้น้ำหนักของศีรษะของเด็กนะคะ กดทับทำให้เกิดความเบี้ยวความบูดนะคะ ความแบนนั่นเอง วิธีการแก้ปัญหาก็คือเราจะต้องจัดท่านอนให้ถูกต้องนะคะ การปรับเปลี่ยนกะโหลกของเด็กนะคะ จะอยู่ในช่วงของ 4 เดือนถึง 1 ปีค่ะ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ แต่ถ้าเกินกว่านั้นก็จะยากขึ้นนะคะ เพราะว่ากะโหลกได้ทำการปิดตัวแล้วก็มีความแข็งมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นการเริ่มต้นในการจัดท่านอนของเด็กตั้งแต่เกิดจนกระทั่ง 1 ปีมีความสำคัญมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำง่ายๆนะคะ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านสามารถทำและได้ผลจริงค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราจะต้องให้เด็กนอนตะแคงข้างค่ะ โดยวิธีการก็คือตะแคงไปด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะคะ สักประมาณ 2-3 ชั่วโมง แล้วค่อยจับเปลี่ยนไปอีกข้างหนึ่ง ตะแคงกลับมาอีกข้างหนึ่งค่ะ อย่างเช่น ตอนนี้น้องเกงกีนอนตะแคงขวา อีกสัก 2 ชั่วโมงก็เปลี่ยนให้น้องเกงกีนอนตะแคงด้านซ้ายนะคะ โดยใช้หมอนหรือว่าหมอนข้างอันเล็กนะคะ ป้องกันไม่ให้เด็กดิ้นกลับมาท่าเดิมค่ะ ซึ่งเด็กในช่วงวัยนี้เขาจะชอบนอนท่าเดิมนานๆนะคะ แล้วก็จะดิ้นกลับมาท่าเดิมบ่อยๆ ฉะนั้นเราจะต้องล็อกด้วยหมอนค่ะ ถ้า 1 อันไม่อยู่ก็ใช้เป็น 2 อันนะคะ ใช้หมอนที่มีน้ำหนักมากขึ้น ก็จะทำให้เขาดิ้นหนีไม่ได้ค่ะ ถ้าหัวของลูกน้อยของเรามีความแบนหรือเบี้ยวแล้วนะคะ จะต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนเพื่อกลับมาสภาพเดิมได้ค่ะ ถ้าเกินจาก 1 ปี อาจจะ 1 ปีครึ่งเนี่ย ก็จะยากแล้วนะคะ ต้องปรึกษาคุณหมอค่ะ และนี่ก็คือเคล็ดลับที่มาม๊าก้อยนำมาฝากไว้นะคะ ถ้าชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ แม่ๆ ท่านไหนนะคะ อยากจะแชร์ประสบการณ์อื่นๆ ก็สามารถแชร์ได้ในช่องนี้เลยนะคะ ในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เกงกิ 4 ขวบนะคะ แล้วหัวเกงกิก็กลมสวยทุยดีมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูหัวนะ เป็นหัวลูกชิ้นนะคะ นี่ค่ะ วิธีการที่มาม๊าก้อยแนะนำไปได้ผลจริงๆนะคะ เนี่ยอัปเดตให้เพื่อนๆดู ตอนนี้ 4 ขวบแล้วนะคะ หัวเป็นลูกชิ้นเลยค่ะ เกงกีสวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ 今は風船作って長い棒 work skill 完成ママ。
見て。
ここ見て。
じゃーん。